สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโจสีก็จะมาแชร์ประสบการณ์มาเล่าเป็น guideline ให้สำหรับคนที่อยากจะทำ food truck นะคะเพื่อนๆมาเริ่มต้นไปพร้อมๆกับโจสีนะคะเพื่อนๆคือตอนนี้โจสี plan ว่าตัวเองจะทำ food truck นะคะก็คือจะเป็นรถขายอาหารนะคะในสหรัฐอเมริกานะคะเมืองที่โจสีอยู่นี่จะเป็นเมืองเพนซิลเวเนียนะคะเพื่อนๆแต่ว่าโจสี plan ว่าจะไปขายที่นิวเจอร์ซีย์แล้วก็ที่เพนซิลเวเนียนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะณตอนนี้โจสียังไม่ได้มี เอ่อ ยังไม่ได้มีที่ว่าจะไปลงที่ไหน ที่พี่นิชาที่อยู่เอ่อแคลิฟอร์เนียแกแนะนำมาแกบอกว่าเริ่มต้นเลยนะจ๊ะก็คือว่าโจสีจะต้องไปหาที่ที่จะลงขายก่อนนะคะเพื่อนๆไปหาว่า ตรงไหนโจสีจะเอารถไปจอดขายอาหารได้นะคะสีก็พยายามมอง location เนาะมองว่าเออตรงไหนดีอะไรเงี้ยก็เลยคิดไปคิดมาก็เลยว่า ตะกี้นะคะก็เลยว่าเออลองลองเริ่มต้นตรงใกล้ๆดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า เดี๋ยวพองานไกลๆอ่ะ งานอีเวนต์งานอะไรเดี๋ยวเราก็ค่อยค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าโจสีก็เลยไปลองไปติดต่อปั๊มที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะเป็นปากซอยบ้านตัวเองนะคะเพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีร้านอาหารไทยนะคะเพื่อนๆก็ร้านอาหารไทยก็ห่างไกลออกไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะโจสีก็เลยคิดว่า เออลองลองตรงนี้ดูดิอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสี่แยกแล้วก็รถถนนก็ผ่านไปผ่านมาลองดูมันมันมันทำเลมันสวยอยู่ คือฟู้ดทรัคนี่มันดีอย่างนะคะเพื่อนๆก็คือว่าเราตรงนี้เราขายไม่ดี เราก็ค่อยย้ายที่ที่ไปที่อื่นที่เอ่อที่เราอยากจะไปดูว่ามันจะขายดีอะไรเงี้ยมันมันไปได้เนาะ นี่คือเหตุผลที่อยากจะทำฟู้ดทรัคแต่ถามว่ามันลำบากไหมมันลำบากแน่นอนอันนั้นทุกคนรู้เพราะว่า มันเป็นกล่องเหล็กกันเนาะรถมันเป็นเหล็กอะไรเงี้ยหน้าร้อนมันก็คงจะร้อนหน้าดูหน้าหนาวมันก็คงจะหนาวเยือกเย็นอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตเกิดมามันก็ลำบากมาทั้งชีวิตอยู่แล้วอันนั้นก็ <laughs> ไม่ว่าเนาะแล้วทีนี้เจสีจะเล่าให้ฟังค่ะเพื่อนๆแล้วก็ เออเจสีก็ไปถามเขาใช่ไหม เจสีนี่ blank มากเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับการทำ food truck นี่ไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะเจสีก็เลยอยากจะเริ่มต้นที่ พอเรารู้อะไรแล้วเจสีก็เลยอยากจะแชร์สำหรับเพื่อนๆที่เขาถามกันเข้ามาเนาะบอกว่า อ่าพี่โจสีหนูก็อยากจะทำเหมือนกันมันต้องเริ่มต้นอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยเนี่ยแหละค่ะคือคือก่อนหน้านี้นะคะเจซี่เจสีทำก็คือว่าเจสีไปเปิดบริษัทนะคะในชื่อ เปิดบริษัท เขาเรียกว่าที่นี่เขาเรียกว่า แอล แอล ซี นะคะเพื่อนๆเจสีไปเปิดแล้วค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณ มันจะมีค่าใช้จ่ายในการเปิด แอล แอล ซี อยู่ที่สองร้อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ค่านู่นนี่นั่นนะคะมันจะมีค่าเลขกำกับเสียภาษีค่าขออะไรนู่นนี่นั่นก็เบ็ดเสร็จในการเปิดบริษัทนี้มันจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบเหรียญนะคะเพื่อนๆอือฮึ แล้วก็ ตอนนี้จะสีหาที่ที่จะลง จะลงขายอาหารนะคะเพื่อนๆ เออจะจะหา ที่ที่ลงขายอาหารก็คือ พอโจสีไปติดต่อเขาด้วยภาษาอังกฤษของเราอันน้อยนิดของเราเนี่ยนะคะโจสีก็เข้าไปคุยว่าเนี่ยฉัน จะ plan ว่าจะทำ food truck นะ แล้วก็ฉันฉันยังไม่มีที่ลงเลยฉันไม่มีที่จอดขาย แล้วก็ฉันสนใจในที่จะมาจอดอ่าตรง ที่ของคุณอะไรเงี้ย ตรง parking lot ตรงลานจอดรถของคุณมันเป็นปั๊มเนาะ เออเขาโจสีก็บอกว่าคุณ คิดว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อก็น่าสนใจนะ คุณจะขายอาหารอะไรอะไรเงี้ยบอกแล้วบอกว่า Thai food ค่ะ เขาบอกว่า อืม แต่ว่าก่อนอื่นเริ่มต้นเลยอ่ะ you จะต้องไปขออนุญาตจาก township นะ อ่า อันนี้แล้วหนึ่งกับเพื่อนๆโจสีก็เพิ่งจะรู้ว่า ทุกครั้งที่เราจะไปจอดที่ไหนโจสีเข้าใจมามาแบบนี้นะคะเพื่อนๆตอนแรกเข้าใจมาว่า การที่เราจะไปขออนุญาต township นี่คือเราจะต้องไปจอดริมถนนอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ personal ไม่ใช่พื้นที่ส่วนบุคคลอะไรเงี้ย เออเราเข้าใจมาเป็นอย่างนี้มาตลอดนะเออแต่พอเรามาลงมือมาทำเองเข้าไปคุยเองอะเออเราเพิ่งจะรู้ คือเขาก็พูดแนะนำอะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ว่าด้วยภาษาอังกฤษที่โจสีไม่ค่อยไม่ค่อยมีเยอะอะไรเงี้ย สิ่งที่เขาต้องการก็คือ ที่จับใจความได้ก็คือว่าโจสี เอ่อจะต้องไปขออนุญาตจาก township เนี่ยก็เดี๋ยวออกไป ออกออกจากธุระตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวโจสีจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะเพื่อนๆโจสีว่าจะไปขออนุญาต township แต่ไม่รู้จะคุยกับเขารู้เรื่องไหมถ้าไม่รู้เรื่องยังไง คุยวันนี้ไม่รู้เรื่องยังไงพรุ่งนี้โจสีจะพาสามีไปค่ะเพื่อนๆโจสีจะ ชวนตาบีไปด้วย จะเอาตาบีไปด้วยว่า เอ่อที่ township อ่ะเขาพูดอะไรอะไรเงี้ย ถ้าเราฟังไม่รู้เรื่องจริงๆ แต่ถ้าเราฟังรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโจสีจะมาเล่าให้ฟัง รู้เรื่องไม่รู้เรื่องยังไงเดี๋ยวโจสีมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆอ่าฮะก็ ฝากติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ใครที่อยากจะทำสนใจจะทำ food truck ในอเมริกาเนี่ยก็เดี๋ยว เริ่มต้นไปกับโจสีก็ได้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้โจสีกำลังหาที่ลงอยู่ค่ะอือฮึ ส่วนเรื่องรถเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้โจสีก็ต้องหาที่ลงให้ได้ก่อนค่ะ เพราะว่าเวลา เราเอารถอ่ะ มันไม่ยากค่ะ ขอแค่มีเงินแล้วก็สั่งเขาทำแค่นั้น แต่ว่าเงินที่เราลงไปอ่ะมันต้องสร้างมูลค่าค่ะ สำหรับส่วนตัวที่โจสีคิดนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่พอได้รถมาเสร็จอะไรเงี้ยเงินเราก็ไปกองอยู่กับรถ แต่ว่า เราไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยอ่ะ ไม่ค่ะไม่เราจะไม่ทำแบบนั้น โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ ดำเนินการต่อไป step กว่าจะได้รถ food truck มามันต้องทำอะไรบ้าง เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ